อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตถภูตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตาคาคมติหันตสุมิหายมติสาจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนาอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมหิเท
ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อาจจะมานั่ง เปิดไปที่หน้าเซเดหน้าเซเดหน้านี้ หน้าสุดท้ายก่อนนะพอเปิดหน้าเซเดเสร็จนะก็มาเปิดหน้านี้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
สูปะ
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมิ
ยกน้อยวาง ทั้งหมดนั่นแหละถวายบูชาพระพุทธนะก็จัดมาถวายเท่านี้ ต่อไปกล่าวภัตตาหารเป็นถวายเป็นสังฆทาน อิมานิพร้อมๆกัน
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เอาที่ป้าเนี่ย หกเลย อ่ะ เก็บก่อนนะ เก็บข้าวก่อนเลย
อาหารไม่ต้องเอาอาหารวางไว้เอาแค่ข้าวไปตักเฉย มีข้าวมีอะไรอยู่ในนั้นแล้ว
ไม่เห็นสามีเลย
เอาได้ข้าวเหนียวมาเลยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวก็เสิร์ฟไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยข้าวเนี่ยเดี๋ยวตักต่อกันไปจ้ะตักต่อกันไปจ้ะ
มาอย่างดีเลยเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวท่านตักบาตรตรงนั้นเสร็จแล้วท่านจะมาตักกับข้าวตรงนี้นะท่านจะฉันในบาตรให้
ขอข้าวเหนียวหน่อย
ไม่แก่
ดื่มน้ำอีกเนี่ย
โอ้ย มาลูกมาทำไมนี่เถิด ข้าว ไม่ต้องเอาเสิร์ฟ
<laughs>
วางไว้ก่อน จ้ะจ้ะนั่นแหละยกข้าวไปต่อกันสิคะยกข้าวต่อกันไปค่ะ นั่นแหละต่อไปเลย
จัดการเนาะ เอ็นเวนรี
บอกเราสาธุเราไม่ได้มาสาธุ
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายนามันดานายนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรชาติ เสสังมังคลังยาจามิ
เสสังมังคลังยาจามิ
สาธุ ส่วนที่เหลืออันเป็นมงคลข้าพเจ้าขอคำแปลเมื่อกี้นี่นะเสสัง อาตมาก็ให้แล้ว <laughs> อนุญาต การเดินจงกรมนะหนึ่ง นะเดินเนี่ยคือ สติของเราอยู่กับซ้ายอยู่กับขวาก็พอเราเดินกันเป็นกลุ่มแต่ถ้าเดินเดี่ยวเนี่ย ถ้าเดินเดี่ยว นะเดินเดี่ยวเดินกลับไปกลับมาเนี่ยก็เหมือนกันอยู่กับซ้ายขวาเหมือนกัน ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอย่างก็คือย่างไปหนอก็ลงพอดี นะซ้ายย่าง หนอขวาย่างหนอ เนี่ยอย่างเงี้ยสติอยู่แค่เนี้ย คือเขาเรียกว่าเป็นการ ควบคุมจิต จิตเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมเนี่ย หรือว่าไม่หัด ไม่ฝึกควบคุมอ่ะ จิตนี่มันมีประโยชน์สูงในขณะเดียวกันก็มีโทษมาก เพราะจิตเนี่ยสามารถ รับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เหมือนกับผ้าขาว พร้อมที่จะรับสีทุกสีซึมซับสีทุกสีได้ฉันใดจิตของเราที่ยังไม่เคยได้ฝึกฝนไม่มีปัญญาเพียงพอที่จะ รับ เลือกรับสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ เพราะคำว่าจิตแปลว่าเก็บเอาไว้
สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฐานาปารมีสัมปันโน อธิฐานาอุปปารมี
สัมปันโน อธิฐานาปรมัตถบารมีสัมปันโน ที่ลมหายใจเข้าออกก็ตาม ที่อาการพองอาการยุบของหน้าท้องก็ตาม ทั้งหมดนี้ล้วนแต่ ใช้เพียง สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัว เข้าไปรับรู้รับทราบ กับลมหายใจเข้าออก หรือกับพองกับยุบเท่านั้น เราจะไม่ใส่ความคิดลงไปว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เรารู้สึกตัวและรู้และเข้าใจเห็นด้วยสติสัมปชัญญะของเรา เห็นที่ลมกำลังเข้ากำลังออก อยู่กับลมเข้าลมออก บางคนก็อาจจะภาวนาว่าลมเข้าพุทลมออกโธก็ได้ บางคนหายใจ เข้า ท้องพองกำหนดว่าพองหนอ ท้องยุบให้กำหนดว่ายุบหนอ นะหายใจเข้าพองหนอ หายใจออกยุบหนอ เห็นอาการพองอาการยุบ นะให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับสิ่งนี้ ถ้ามีความคิดปรุงแต่ง ไปเรื่องอื่นๆ นะ เราก็ หันกลับคืนมา กำหนด ที่อารมณ์กรรมฐานหลักของเราคือที่พองที่ยุบหรือที่ลมหายใจเข้าออก จะมองโลกภายนอกมองออกไป มองโลกภายในมองใจตน มองมาที่ตัวเรา มองมาที่จิตของเราที่กำลังปรุงแต่งคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ ซึ่งเราไม่เคยกำหนดรู้กำหนดเห็นกำหนดทราบ ปล่อยให้ความคิดของเราปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้มาเกือบค่อนชีวิตเราแล้ว ถ้าเราได้ฝึกจิต เราเห็นการปรุงแต่งของจิต จิตของเราก็จะปรุงแต่งน้อยลงนั่นเนี่ยล้างจิตของเราให้เกลี้ยงเลย ใครที่เคยโกรธเคยเกลียดตั้งแต่ชาติปางไหนมาก็ให้ล้างให้หมด เราเคยโกรธเคยเกลียดใครใครเคยโกรธเคยเกลียดเราเราไม่เอานำพามาในใจของเรา เขาเรียกว่าล้างจิตออกให้อภัยทั้งหมดเลย ใครที่เคยด่าใครที่เคยโกรธใครที่เคยผูกอาฆาตพยาบาทเราเนี่ย ล้างจิตออกให้หมด ล้างออก ใครที่ ปองร้ายเราอะไรอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อเปื่อยไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้มาเกือบค่อนชีวิตเราแล้ว ถูกโกรธ ให้อภัยทั้งหมดทั้งสิ้น จิตของเราก็จะเบา เมื่อจิตเบาสบายนั่นแหละ คือเป็นการที่ เขาเรียกว่าเป็นการให้อย่างสูงสุด คือให้อภัยทานนะ